แม่เนี่ยเป็น Beauty Blogger ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> สวัสดีค่ะ แม่จูนนะคะ วันนี้แม่จูนอยากจะมาลองเป็น Beauty Blogger แต่ว่า Beauty Blogger เขาต้องมีอะไรบ้างเขาต้องหน้าสดก่อน จะดื้อไหมวันนี้ ไม่ดื้อนะ เดี๋ยวช่วยแม่นะ ให้แม่ทาอะไรหยิบมาให้แม่นะ และอย่างแรกเลยที่ต้องมีคือฉากจ้ะ ฉากมา และต่อไปไฟมาจ้ะ ง่ะ เป็นไง สดกว่าเดิมอีกไป เอ้ย วันนี้นะคะแม่จูนจะใช้สินค้าจูจูเน่ทุกตัวนะคะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ
ได้ตรงนี้
แป้งจูจูเน่นะคะ ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มันวิธีการโชว์ที่ถูกต้องต้องทาสินค้า
อ้าว มือเราเป็นฉากให้เหรอต้องมีฉากไว้ทำไมอย่างเงี้ยวะ
ใช่
อ่านี้นะคะ
ไม่
อันแรกนะคะ แป้ง เราต้องนิ่งๆด้วยใช่ไหม
ใช่
แนวนอนแนวนอนแนวนอน แนวนอน อ๋ออย่างนี้เหรอ เว้ย มือก็สั้น เซรั่มดอกดงเบกเจ้าเดียวและเจ้าแรกในเมืองไทยนะคะ เนื้อครีมเป็นแบบนิ่มเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ซึมเร็ว จูจูเน่ ดับเบิลซีหน้าไวท์เทนทีวิซีคูณสองแน่นอนค่ะ วิตามินบึ้ม แล้วอย่าลืมทาคอนะ ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ <laughs> หน้าเกาหลีแต่คอไทยไม่ได้นะคะ แม่เนี่ยเป็น Beauty Blogger ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ต่อไปดีๆ ปกปิดเนียนกริบจะมีผื่น เดี๋ยวจะดูนะ ทาปุ๊บนะ ใหญ่กว่าเดิมอีกบอกเลย <laughs> เป็นสารสกัดจากดอกดงเบกนะ เมื่อกี้มีผื่นเห็นไหมก็ปกปิดได้ แป้งจูจูเน่นะคะ ตบสยบแดด เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดของจูจูเน่นะคะ นี่นี่มีตัวปั๊มนูนเป็นจูจูเน่ด้วยนะคะ
ปั๊มนมปั๊มนม
ปั๊มนูน เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ผิวมันผิวแห้ง ผิวผสมใช้ไปเลยค่ะทำมาให้กับผิวเอเชีย เน้นคนไทยเป็นหลัก ดินสอเขียนคิ้วนะคะ หัว หนึ่งจุดห้า เขียนง่าย พกง่าย แล้วเนื้อมันนิ่มมากด้วย แล้วก็กันน้ำ มีแปรงปัดแม่แบบ เขียนบ่อยไง เราจะรู้ว่าหางคิ้วเราจะอยู่ตรงไหนของหน้า ของหน้าตาเขียนไหมเราเขียนให้
ไม่ อยากเขียนให้แม่
ไม่ต้องมาต้องแต่แม่เขียนเองก่อน เดี๋ยวเปลือกตานะจ๊ะแม่จูนจะใช้ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ นี่พอ เสร็จละ อ้าวไม่ได้เหรอ ง่ายเวอร์ แก้มนะคะ ใช้ ศูนย์สี่ แล้วก็ตบค่ะ ปัดแก้มเสร็จแล้วนะคะ แม่จูก็ยังชอบ ศูนย์สี่ อยู่ดี เพราะว่า ศูนย์สี่ เนี่ย เป็นสีที่ใช้ได้ทุกวัน ทาง่าย เกลี่ยง่าย ไม่เป็นก้อน และไม่ติดร่อง พอจบ ออกไปทำงานได้
อ่า
อย่างนี้เนี่ยนะ ออกเป็นนกปะเนี่ย ต้องอย่างนี้ได้เหรอกระพือเหรอ
ลองดูลองดูลองดูเขาทำกันอ่ะ
ได้แล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นสินค้าที่อยากให้พี่เปิดใจแล้วมาลองใช้กันดูนะคะ ใช้ง่ายราคาดีน่ารัก ฝากไว้ด้วยนะคะ ให้ร้อยเต็มเลยมา ช่องทางการซื้อของแม่จูน เซเว่นนะคะ Family Mart ทุกสาขา Big C Lotus บี ทู เอส Beautrium แล้วก็ออนไลน์ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ร้าน beauty ทั่วประเทศไทยต่างจังหวัดแม่จูนมีขายหมดนะคะ เนี่ยลิงก์นี้เลยเนี่ยแม่จูนขึ้นไว้ให้หมดแล้วนะคะ ลองมาดู นี่นี่แม่สามารถเป็น beauty blogger ได้ยังคะ ได้แล้วสวยไหมสวยไหม
ใหญ่
ดีขึ้นไหมคะจากเมื่อกี้ ดีขึ้นมากค่ะพูดเลย เด็กไม่โกหกค่ะ แต่แม่บังคับให้พูด โอ้โห เกด เป็นเกล็ดปลาเลยลูก เบานะคะ ไม่หนักหน้าค่ะ
เย้กับ
เออ
จักจัก
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เออ อ่ะมันมาอยู่ข้างๆ มาหลบอยู่ข้างๆมานี่
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม
น่ารักดี